สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ อ่า วันที่สี่นะครับ วันที่เอ้ย วันที่ห้าผู้พูดผิดวันที่ห้าของ อ่าเดือนมกราคมพุทธศักราชปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ไม่บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ลงคลิปเท่าใดกะมาสวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นครั้งแรกเป็นคนอุบลนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้ มามามาตรงนี้เลยครับ เป็นครั้งแรกเขาเรียกว่าสันติอโศกเนาะก็
ราชธานีอโศก
ราชธานีอโศกเนาะเป็นของ ท่านจำลองใช่ไหม
ไม่รู้ทำไมทำไมไม่ศึกษาประวัติมาก่อน
ผมผมไม่แน่ใจ ผมไม่รู้ <laughs> อ่าราชธานีอโศกนะครับ
ไม่ใช่
ผมจะตั้งอยู่ที่ อ่าบ้านกุดระงุมนะครับอ่า อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ผมกำลังพาเพื่อนๆเดินตรงนี้จะเป็นน้ำตกเทียมนะครับ ซึ่งมีความสูงน่าจะประมาณ ตึก สิบกว่าชั้นได้นะครับผม อ่าฮะ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือ ต้นไม้อะไรเอ่ย เพื่อนๆถ้าใครทราบก็บอกผมหน่อยนะครับ ครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านนะครับผม ที่ผมยืนตรงนี้มันจะเป็นตรงจุดของ อ่า น้ำตกนะครับ น้ำตกข้างตอนนี้ ปกติมันจะมีน้ำน้ำไหลลงมาครับ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของ เอ่อขยับขยายหรือว่าต่อเติมอะไรพวกนี้นะครับ แต่จำได้ว่าราชธานีอโศกนี้สร้างมาน่าจะ สักระยะหนึ่งหลายปีแล้วเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับผม พี่โตถ่ายไหม
ถ่ายตรงมุมไหนอ่ะไม่สวยแล้วอ่ะ
อ่ะไปไปไปงั้นงั้นลงไปเถอะไป โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ ก็ ผมว่าก็โอเคนะ คือไม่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 นั่นมากนะเพื่อนๆ ทางลงก็จะเป็น บันไดที่ไม่ชันมากนะครับ ภายในน้ำตก คือเป็นตัวอาคารที่ค่อนข้างสูง สูงหลายพี่น้อง พี่น้องไทยเมืองเมืองวารินเมืองอุบลกันนะสูงมากกันหลายคนแหละเนาะพี่น้อง นี่ครับด้านล่าง โอเค ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำ
อะไร
ป่ะหาทางลงไม่เจอลงทางไหนวะ
ไปไหน
หาทางลง
ก็ตรงนั้นไง
ฮะ
ตรงนั้นน่ะทางลง
อ๋อเหรอ โอเค
ไม่ใช่ทางลงอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันมีทางขึ้นตรงนี้ตรงนี้ก็ทางลง
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ปะ
อ่า
นี่ไงทางลงอยู่เนี่ย
ครับผม ชันนิดนึงอืมค่อยๆเดินนะพี่ครับผมก็
ชัน
ครั้งแรกนะครับก็จะ
เออเลิกคุยได้แล้วเดี๋ยวตกกระได
ค่อยๆเขินๆเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับผม